สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ร้าน JSPRO นะคะ อยู่กับถาอีกแล้ว และถาก็อยู่กับรุ่นนี้เลยค่ะ Honda HR-V ค่ะ วันนี้เข้ามาติดตั้งเป็นในส่วนของระบบฝาท้ายไฟฟ้านะคะ พร้อมเซ็นเซอร์เท้าเตะเดี๋ยวจะได้ฟังก์ชันอะไรบ้าง ตามไปชมกันเลยค่ะ เริ่มด้วยที่ฟังก์ชันแรกเลยนะคะ เราจะมีในส่วนของตัวสวิตช์นะคะ สามารถสั่งเปิดปิดได้เลยค่ะ จากตำแหน่งด้านหน้าคนขับนะคะ นี่ตำแหน่งสวิตช์จะอยู่ตรงนี้เลย หากเปิดไฟนะคะ ก็มีระบบไฟเดิมของรถค่ะ ติดขึ้นมาที่สวิตช์แบบนี้ด้วยนะคะเดี๋ยวเราเปิดเปิดใช้งานกันนะคะ ตำแหน่งเปิดไฟนะคะ เก็บเรียบร้อยสวยงามเลยค่ะ ติดตั้งโดยทีมช่างมืออาชีพของเราเลยนะคะ ส่วนที่ด้านหลังค่ะ สามารถสั่งปิดจากตำแหน่งนี้นะคะ ของเรานะคะยังมี safety ความปลอดภัยอยู่ด้วยนี่เป็นในส่วนของตัวระบบการดีดนะคะนี่ฝาท้ายก็เด้งกลับขึ้นไปแบบนี้เลยค่ะ รับรองว่าใช้งานนะคะ ปลอดภัยหายห่วงแน่นอนกรของเรานะคะ ยังจะใช้เป็นตัวระบบกรดูดค่ะนี่ลงมานิ่มๆแบบนี้เลยนะคะ ส่วนเปิดเดิมค่ะที่ด้านหลังค่ะ แค่กดนะคะ แล้วก็เปิดถอยออกได้เลย เราไม่ต้องออกแรงยกหรือว่าดันขึ้นให้หนักมือแล้วนะคะ ต่อไปค่ะเป็นในส่วนของตัวรีโมทค่ะ ใช้งานจากรีโมทเดิมของลูกค้าได้เลย อันนี้ไม่มีการตัดต่อหรือว่าดัดแปลงใดๆเลยนะคะ เพียงกดไปที่ปุ่มคลายล็อกค่ะสามครั้งเท่านั้นเองสามารถสั่งได้ทั้งเปิดและปิดได้เลยค่ะ และที่ขาดไปไม่ได้เลยนะคะ เป็นในส่วนของตัวระบบ kick sensor หรือว่าเซ็นเซอร์เท้าเตะนั่นเองตำแหน่งอยู่ตรงกลางเลยค่ะ ของเราแม่นยำมากๆเลยนะคะ สามารถสั่งได้ทั้งเตะเปิดแล้วก็เตะปิดได้เลย หากท่านใดนะคะที่ใช้รถ Honda HR-V ค่ะ สนใจติดอยากจะติดตั้งนะคะ เป็นในส่วนของตัวระบบฝาท้ายไฟฟ้าพร้อมเซ็นเซอร์เท้าเตะแบบนี้ ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะคะ ที่ร้าน JSPRO ค่ะ เรายินดีให้บริการทุกท่านเลยนะคะนะคะขออนุญาตปิดโชว์กันอีกครั้งหนึ่งนะคะก่อนจากกันไป